สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้ผม มีสาระดีๆที่ ถือว่านำมาเปิดประเด็นนะครับ ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าสำคัญ นะครับ ในการเลือกนกต่อนะครับ เพราะว่าสูตรอื่นๆนะครับ ผมก็ทำไปให้พี่น้องนั้นได้วิเคราะห์กัน ก็หลายสูตรแล้วนะครับ ซึ่ง จุดนี้นะครับ ผมก็พยายาม จำแนกนะครับ วิเคราะห์ นะครับ แต่ละตัวที่ เลี้ยงตัวที่เป็นต่อแล้วก็ตัวที่ได้ปล่อยไป แต่ว่าเสียดายครับพี่น้องครับผมลืมคิดไปว่า นกที่ ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าผมจะทำประวัติไว้ ทุกตัวที่ผมได้มานะพอมันไม่ผ่าน ผมก็ปล่อย คืนสู่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็รูปที่ทำประวัติไว้ก็ลบทิ้งไปด้วย นะครับ อันนี้ผมถือว่าผมเสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังพอมีรูปภาพนะครับ ที่ไปค้นหาแล้วไม่ได้ลบออก ก็พอมีนะครับแต่อาจจะไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ผมพยายามจะ พูดเข้าเรื่องนะครับ ให้ ชัดเจนนะครับผมเนาะเอาละครับ วันนี้เรามาพูดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ควรนำไป เป็นจุดสังเกตในการคัดนกเฉลยนะครับ เมื่อเราต่อได้นะครับ เป็นนกป่าแล้ว เอาไปคัดเป็นนกต่อนะครับ ถือว่าปากนี่สำคัญเช่นกันนะครับผม เอาละวันนี้นะครับมีอยู่แค่3ลักษณะ นะครับ ที่ผมจะมาให้แนวทางแนวคิดให้ท่านไปวิเคราะห์ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดนะครับ ท่านไปวิเคราะห์ดูก่อน นะครับ แต่ผมคิดว่า3แนวทางเนี้ยนะครับ ปาก3ลักษณะเนี้ย จะเป็นแนวทางที่ ท่านจะ ใกล้เข้ามาอีกนะครับ ไม่ต้องแบบว่าต้องไป เริ่มต้นใหม่นะครับผมทำมาให้สัก 50% แล้วนะครับ อีก 50% นั้นท่านไปทดลองนกที่บ้านท่าน นะครับอ่ะไปดูอันแรกเลยครับพี่น้องครับ ภาพนี้นะผมก็ไปค้นเจอนะครับ ที่ยังไม่ได้ลบนะครับ นกตัวนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงครับ ไม่ผ่านนะครับ คืนสู่ธรรมชาติ นะครับ ตัวนี้ก็ต่อได้ตั้งแต่วันที่ 29 กค 65 นะครับ ภาพ 3-4 ปีมาแล้วนะครับก็ถือว่ายังเก็บไว้อยู่ครับยังดีที่ ไม่ลบนะครับ ข้อแรกเลยนะครับพี่น้องครับที่ผมสังเกตข้อหนึ่งนี่ถือว่า ผมมั่นใจนะถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ น่าจะประมาณ 90% ขึ้นนะครับ 90-95% นะครับคือนกที่ท่านได้มาปุ๊บเนี่ย ถ้าปากนะครับ มีลักษณะเนี่ยครับ ปากเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับตะปุ่มตะป่ำยังครับนี่ท่านสังเกตนะ เห็นไหมครับปากมันจะไม่เป็นแบบเรียว เป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับปากมันจะเป็นเหมือนเราเอา ยางมะตอยแล้วกันนะครับที่ดำๆนะครับ ปั้นปั้นปั้นแล้วไปแปะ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 กันไว้นะครับแปะแปะแปะรอบปากเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นผดเป็นผดขึ้นมาเป็นเม็ดนะครับ นะ ท่านลองนึกตามนะน่าจะยางมะตอยน่าจะรู้จักนะครับเป็นเม็ดเล็กๆเราปั้นกลมๆเล็กเราไปแปะ ทับซ้อนกันซ้อนกันไว้ นะครับเนี่ย นกชนิดเนี้ยนะครับ ผม เชื่อว่า ไม่ควรเลี้ยงหรอกครับผมไม่ผ่านผมบอกตรงเลยนะครับนะเนี่ยลักษณะนี้เลย นะครับปากถ้ามันเรียบอย่างนี้ทั้งหมดมันโอเคครับ ถ้ามันเรียบนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ ตะปุ่มตะปำนะครับเป็นจุดนะครับเป็นเม็ดขึ้นมานะครับทับทับทับกันบางตัว เป็นหมดปากเลยนะครับนะ นกลักษณะนี้ ผมว่า ไม่น่าจะผ่านครับพี่น้องครับ ชัวร์ๆเลย นะท่านลองไป ดูนกที่บ้านท่านละกันตัวไหนที่มันไม่ผ่านนะครับมันจะมีลักษณะนี้ไหม นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะปากนะต้องไปดูลักษณะอื่นด้วยนะครับแต่ผมว่าปากแบบนี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก นะครับ 90-95 ละที่จะไม่เป็นต่อที่จะไม่ผ่าน นะครับที่จะดิ้นที่จะเปรียว นะครับนกลักษณะนี้นะ แต่ถ้าเป็นต่อก็ส่วนน้อยอ่ะอย่างน้อยก็ให้เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นต่อหน่อยนะครับเดี๋ยวจะว่าให้มันแบบว่า แบบนี้ก็คือ 100% ไม่ใช่ครับ ถึงจะเป็นต่อผมว่ามีส่วนน้อยนะครับตีสัก 2-3% นะครับนะที่นกลักษณะแบบนี้อาจจะมีแหละแต่ว่าผมว่า เปอร์เซ็นต์น่ะน้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นปากแบบอย่างเงี้ยนะครับตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำ นะครับท่านลองไปวิเคราะห์ไปทดลอง ก็ได้นะครับลองดูนะว่ามัน จะผ่านไหม นะครับสำหรับ ข้อที่1นะครับลองไปทดลองดูนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ข้อที่2นี้ ตัวนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่น้องครับต้องยอมรับเลย นะครับผมต่อได้เมื่อวันที่5 มีนา66นะครับเป็นเฉลย ป่าภูเขาสวนกวางครับ ฝั่งทางเนี้ยนะครับผมคุยกับนิสิตหลายๆคนแล้วที่ได้มาจากบ่อนี้ ไม่เป็นต่อครับพี่น้องครับ ไม่ขึ้นสักตัวเลยรวมแม้กระทั่งตัวนี้ครับ นะ เป็นตัวแรกครับที่เจ้าสองต่อได้ที่เอาไปฝึกสายป่าภูเขาครับนี่นกตัวแรกของเขาเลยครับเฉลยตัวแรกเลยนะครับตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมทำไว้นี่คือตัวที่หนึ่งนี่คือ ที่เขาได้ นะครับ เฉลยป่าภูเขาดีใจมากครับนกเล่นป่าภูเขาก็ได้เฉลยเลยนะครับ จะเป็นยังไงครับนกตัวนี้รูปที่ข้อที่2นี้ก็คือ นะครับก็คือปากของนกเนี่ยนะครับผม มันจะไม่รับกันครับพี่น้องครับ เป็นแบบว่า นูนแบนต่างกันนะครับบางจุดนูน บางจุด แบนหรือบางตัวที่หนักๆนะครับ นูนแบนนูนเลย นะครับสังเกตยังไงครับนกตัวนี้นะ มันจะไม่รับกันยังไงครับก็คือถ้าปากนกโดยทั่วไปเนี่ย นะครับก็คือถ้ามันจะเป็นสันมันก็จะเป็นสันมาเลยครับพี่น้องครับ ถ้าแบนก็คือแบนแบนแบนมาทั้งปากเลยแต่นกลักษณะประเภทนี้ก็คือจะมีทั้งแบนนะครับแบนแถมเป็นตะปุ่มตะป่ำด้วยไหมครับเห็นไหมครับนี่ตะปุ่มตะป่ำด้วยเหมือนข้อที่หนึ่ง ทั้งแบนนะครับแล้วก็มานูน เนี่ยนกลักษณะนี้ นะครับ ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจข้อ2แต่ผมจะมั่นใจในข้อที่1แต่ผมมาดูนกตัวนี้นะครับว่าตัวที่มันเลี้ยงไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้ผมเลี้ยงมาตั้ง2ปีนะครับ ว่า นกตัวเนี้ย มันมีปากที่มันแบบว่า ผิดแปลกไปจากตัวอื่นไหมมันก็มีจุดที่ให้สังเกตก็คือจุดนี้เลย นะครับก็คือปากมันจะมีแบบทั้งแบน นะครับแล้วก็นูน บางตัวนะครับพี่น้องครับบางตัวแบบ เหมือนเป็นภูเขาเลยยังไงก็คือ ตรงเนี้ยนูนขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็แบน แล้วก็มานูนอีก นะครับ เป็นพักขั้นบันไดเลย นะครับเนี่ยนูนมาอย่างนี้ก็มีครับ อันเนี้ยผมว่า ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านแต่ก็ยังดีกว่าข้อหนึ่งอยู่นะครับแต่ก็ยังดีกว่าข้อหนึ่งอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้นะครับปากไม่รับกันเนี่ย นูนบ้างแบนบ้างนะครับ ผมว่าไม่ผ่าน นะครับสำหรับ นก ที่ ปากรูปนี่มันไม่รับกัน ถ้ามันแบนก็ต้องแบนมาตั้งแต่ตรงโคนมาถึงปลายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสันก็จะต้องเป็นสันมาตั้งแต่โคนจนถึงปลาย นะครับอันเนี้ย ผมว่า มีส่วนมากๆเลยนะครับสำหรับ ข้อที่2นะครับ ทีนี้ ไปดูข้อที่3นะครับ ข้อที่3นี้ อาจจะไม่ถึง50อาจจะไม่ถึงประมาณ 70% แต่ผมว่ามันมีส่วนครับ นะลักษณะที่นกที่ อาจจะเป็นต่อยากพวกนี้ นะครับอาจจะเป็นต่อยากก็คือข้อที่3ก็คือ ปากของนกเนี่ยนะครับผม มันจะ ไม่มันวาวครับผม และเป็นปากแห้งๆสีซีดๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นนกตัวเนี้ย นะครับตัวนี้ผมได้ เมื่อวันที่1ตุลาปี60นะครับ ท่านคิดดูครับนกตัวนี้ภาพนี้ มา ตีสักเกือบ8ปีแล้วครับนกตัวนี้ นะครับที่ผมได้นะ แต่ก่อนผมเล่นนาทามนะครับตอนนั้นปีนอยู่นะครับนี่เป็นเถนนะครับนี่เป็นเถนนะพะเนียดเถนผมปีนครับอยู่บ้านสร้างแซงครับบ้านสร้างแซงอำเภอน้ำพอง นะครับนี่บ้านสร้างแซงถ้าคนในที่อยู่แถว น้ำพองจะรู้จักดีนะครับผมต่อได้เมื่อวันที่1นะครับเลี้ยงไม่ขึ้นครับพี่น้องครับ เลี้ยงไม่ขึ้น นะก็คือปากเนี่ย สีมันซีดจริงๆมันมีตัวที่สีซีดกว่านี้อีก นะครับก็คือไม่มีความเงาเลยเอาง่ายๆว่า ไม่มีความเงาเลย นะครับจะสีแบบ ขาวๆไปเลยครับสีซีดๆจืดๆไปเลยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดให้ท่านเห็นภาพยังไงดีแต่ตัวนี้ก็ถือว่าซีดอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ถึง จุดที่ผมอยากจะนำเสนอแต่ก็น่าจะเป็นแนวทางก็คือ สีมันไม่มันวาวอะครับนก นะครับสีมันไม่เห็นเลยนะครับตรงมันวาว นะครับอันนี้จะเป็นแบบ ขาวๆไปเลยอะนะครับอันนี้ผมว่าไม่ผ่านครับนก สวยนะครับนกตัวนี้สวยมากนะครับแต่ก็ ไม่ผ่านนะครับตัวนี้เฉลยนกต่อผมชื่อเจ้าป๊อกนะครับผม <laughs> ผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าท่านอาจจะดูอยู่นะ <laughs> ทีมงานแต่ก่อนอยู่ท่ามาเดือใหญ่นะครับ ป๊อกนะฮะน่าจะรู้แล้วล่ะนะครับ <laughs> เนาะอันนี้คือข้อที่3แต่ข้อที่3นี้ผมให้น้ำหนักน้อยที่สุด นะครับที่ให้น้ำหนักเยอะที่สุดคือข้อที่1ครับ นะให้น้ำหนักเยอะเลย 90-95% นะครับก็คือปากนี่เป็น ตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นผดขึ้นนะครับอันนี้ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ นะแล้วก็อันที่2ก็คือ ปากรูปไม่รับกันครับพี่น้องครับเป็นแบนๆบ้างนูนๆบ้างบางทีทั้งนูนทั้งแบนอะไรสลับกันไปมา นึกว่าภูเขานะครับนะเพราะว่าเป็นนกป่าภูเขา <laughs> แล้วก็อันที่3นี้น้ำหนักอาจจะน้อยหน่อยครับ สัก 60-70% นะครับสีมันซีด นะครับนะอันนี้คือ3ข้อที่ผมไม่แนะนำนะครับเมื่อเจอติดพะเนียดอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับ นะต้องคัดจริงๆทีนี้นะครับพี่น้องครับ อยากให้ดูครับอันนี้คือเจ้าห้วยยางนะ อาจจะ ฉายซ้ำเก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เพื่อความ เข้าใจเพื่อความกระจ่างนะครับผมลงรูปไป เดี๋ยวค่อยพูดถึงตรงนี้นะครับเอาตรงปากก่อน นะครับผมประทับใจนกปากที่มีลักษณะนี้มากๆครับพี่น้องครับ นกปากที่คล้ายๆเหมือนปากเหยี่ยวครับพี่น้องครับ ปากเหยี่ยวยังไงก็คือเนี่ยครับ คือมันจะเป็นเหมือนมี โค้งแล้วก็เป็นเส้นเนี่ยครับเป็นลักษณะเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นร่อง นะครับเป็นร่องนกพวกนี้จะปากบางมากครับพี่น้องครับ เนี่ยนกปากบางของจริง นะครับจะมีลักษณะนี้นะครับปากนกนี่คือหลักๆเลยคือจะมีแบบเป็นแกนนูนยาวเหมือนเรือดำน้ำใช่ไหมครับยาวลงไปก็คือตั้งแต่โคนตรงนี้จนถึงนี้คือเท่ากันปุ๊บเลยเลขเพศหนึ่งคือแบน นะครับแบนนะครับแบนไปจนถึงปากเลยนะครับเป็นใหญ่ๆเลยอ่ะนะครับเอาเป็นว่าเอาขวดน้ำไปวางก็คือไม่ร่วงอ่ะนะครับ แบนยาวไปจนถึงปากนกพวกนี้จะปากหนักครับพวกที่ปากเป็นแบนเนี่ยนะจะปากหนักแต่ลักษณะปากที่ผมชอบที่สุดคือเนี่ยครับลักษณะนี้เลยเหมือนปากเหยี่ยวครับพี่น้องครับนกพวกนี้ปากเบามาก นะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าห้อยยางนี่ นะครับ เอาเป็นว่า เขายังไม่ถึงนกต่อเนาะเขาใช้ชีวิตคือเฉลยแต้มที่5คือวางในพะเนียดที่แบบว่ายังไม่ขึ้นต้นเนี่ยถ้าเป็นนกใหม่น้อยนักน้อยหนาที่จะขันคาพะเนียดตอนที่แบบว่าวางกับพื้นพลางพะเนียดเสร็จวางกับพื้นแล้วมันอัดเลยอย่างเงี้ยนะครับมันขันมันเรียกมันนั่นเลย นะครับก็ถือว่าเป็นไปได้ยากสำหรับนกใหม่ นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเป็นไปแล้วนะครับลักษณะนี้นะอันนี้ถ้าเจอให้จับนะอันแบบนี้นะครับลักษณะปากแบบนี้นะเจอแล้วให้จับเลยนะครับแล้วก็เป็นไหมนะครับเป็นจะออกเป็นมันวาว แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบมันวาวแบบเหมือนลงแลกเกอร์อะไรยูนิเทนทินเนอร์ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่มันจะเราจะมองสังเกตเห็นอยู่ว่านกมันจะมีความมันวาวอยู่ ตรงปากของมัน นะครับเนาะ นะครับไปดูอีก นะครับตัวนี้คือโอ้โห เสียดายมากครับเจ้างิ้วหลอดนะครับ ได้เมื่อวันที่8นะครับกค66ครับอันนี้คือ เฉลยเจ้าส่งท้ายปลดล็อกแต้มแรก นะครับบ่อเจ้าเรด้าครับบ่อเจ้าเรด้าสายป่าภูเขานะครับฝั่งทางนาอ้วกนะครับผม วันที่ผมไปต่อวันนั้นนะเจอนาอ้วกนั่นแหละ ตรงนั้นเลยนะครับนาตรงนั้นเลย นะครับเป็นเฉลยเจ้าส่งท้ายครับ เนี่ยครับ คือเสียดายมากเป็นนกงิ้วหลอดนะตัวนี้งิ้วหลอดตัวเดียวที่ผม ต่อได้แล้วก็ไปฝึกก็มดแดงนะครับมดแดงกินไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้ขึ้นเร็วมากครับพี่น้องครับดูปากนะครับมันจะเงางามเงางามเงามันเห็นไหมครับนี่รูปปากลักษณะโค้งเห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะเหมือนกันกับ เจ้าห้วยยางเลยเห็นไหมครับนี่เป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ นะเป็นร่องลงมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็มีร่องรอยแต่ถ้าพูดถึงเจ้าห้วยยางกับเจ้างิ้วหลอดสู้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้ เรื่องร่องนะเห็นไหมครับนี่ นะตัวนี้ก็จะมีครับเป็นจะมีเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับนกตัวนี้นะเจ้างิ้วหลอดเนี่ยนะตอนแรกผมก็ ตั้งใจเลยว่าจะ ทำเป็นนกต่อแต่มันก็ ผิดพลาดไปครับ มดแดงเข้าครับปีกแดงเลยนะครับ ตัวต่อไปครับ เจ้าสมหมายนะครับนี่เจ้าสมหมายนะครับ เฉลยเจ้าหลบ3นะครับต่อได้ เมื่อวันที่27พยปี65ครับ บ่อนี้ผมจริงๆมันตัวหมายเนาะผมไปตาม2วัน นะครับไปตาม2วันวันที่2ค่อยได้ วันแรกไปเจอมันขันเพาะนะครับวันที่2ไปตามแต่ไม่ใช่ติดกันนะครับเป็นอาทิตย์หลัง นะครับไปต่อกับทีมงานอาจารย์แหลมนี่แหละนะครับ ไปต่อเสร็จเจ้าหลบ3นะครับเสร็จเจ้าหลบ3เฉลยเจ้าหลบ3นะครับ ตอนนี้เจ้าสมหมายนั้น ผมเอาให้ พี่น้องเราที่ วันนั้นมีความอนุเคราะห์ให้กับอาจารย์แหลมนะครับ5เทาหรือเปล่าเนี่ยแหละครับแบ่งให้แกไปทำงานเนาะผมก็เลยยกเจ้าสมหมายให้ไปเลย นะครับตัวนี้นะเฉลยประมาณ 5-6 ตัวเลยมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับไปดูปากครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับก็เป็นร่องนะครับ นะเนี่ยไม่เสียเลยครับนกที่ปากแบบนี้คือ สามารถทำนกต่อได้ นะครับส่วนจะเก่งไม่เก่งจะมันไม่มันนั้นต้องดูอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเจอปากแบบเนี้ย นะครับที่เป็นร่องอย่างเงี้ย นะครับผมว่ามันโอเคเลยสำหรับผมนะ ผมว่า โอเคเลยนะครับเป็นนกต่อครับตัวเนี้ยแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่กับ อาจารย์ท่านนั้นท่านก็ไม่ติดต่อมาเลยก็ไม่รู้ว่ายังไงเป็นตายร้ายดียังไงไม่ทราบนะครับสำหรับเจ้าสมหมาย นะครับ ต่อไปครับตัวนี้ เจ้าดงพองนะครับเจ้าดงพองก็คือ ตัวที่ผมแบ่งไปให้อาจารย์ วันนั้น15แดงที่สนับปีขาว นะครับตัวนี้เฉลยเจ้าน้ำพองนะครับเฉลยเจ้าน้ำพอง นะครับ เจ้าดงพองนี่ เป็นนกสนับปีกขาวเส้นหนึ่งที่ผมไปส่งวันนั้นนะครับเนาะผมก็ลืมชื่อท่านอาจารย์ก็ท่านก็ดูอยู่นะครับ เนี่ยครับไปดูปากหน่อยครับทั้งเงานะ ทั้งเงาด้วยนะตัวเนี้ยเงาเลยโดนแดดด้วยเงาวิ่งเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับปากนะครับลักษณะแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับพี่น้องครับดู เนี่ย ขึ้นอะไรหมดนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าได้เฉลยไหมเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้ เอาออกไปเพราะว่ามันสนับปีกมันขาวข้างหนึ่ง นะครับตอนแรกไม่มีนะตอนแรกไม่มีนะตอนแรกปกติแบบนี้นะพอถ่ายขนปุ๊บก็มีเส้นเดียวขึ้นมาเส้นเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นขึ้นมาอีกนะครับนี่ นะครับปากเงางามด้วยนะ ตัวนี้เงาด้วยเห็นไหม จะไม่แบบสีซีดนะครับจะเป็นโค้งเห็นไหมครับ โค้งมาเลยนะครับถ้าดูตรงๆนะไม่ได้ถ่ายตรงๆเนาะ ตรงๆมันจะโค้งเท่ากันมาเลยนะครับนี่ลักษณะนก ที่ปากแบบไม่เหมือนข้อ2ก็คือทั้งแบนทั้งนูนใช่ไหมอันนี้ก็คือนูนก็คือ นูนมาเลยเหมือนเรือดำน้ำ นะครับแต่ถ้าเนี่ยผมอยากให้เห็นนะครับเนี่ย ปากที่มันเป็นแบบบางๆลงมาเหมือนปากเหยี่ยวเอาง่ายๆปากเหยี่ยวเลยครับนี่ นะไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงเอาเรียกว่าปากเหยี่ยวแล้วกัน นะครับเนี่ยมันจะเป็นร่อง นะผมยกมาให้ดูประมาณนี้แหละหมดแล้วนะครับนกประมาณ 3-4 ตัวนี่คือลักษณะเป็นแบบนี้หมดเลย นะครับเป็นร่องแบบนี้หมดเลย นะอันนี้ผมว่าสมควรจับไว้เลยนะครับพี่น้องครับ สมควรจับไว้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นร่องปากนะครับ มีนะครับมีด้วย นะครับ ผมว่ามีทุกที่นะครับแต่ว่าท่านจะเจอหรือเปล่านะครับแล้วก็มันจะมีปากแบบธรรมดาแบบธรรมดาคือไม่เป็นร่องแบบนี้ก็คือ เป็นนูนเป็นสันมาเลยนะครับนูนเป็นสันเป็นเหมือนหลังเรือดำน้ำยาวมาเลยไม่มี ร่องแบบนี้เข้ามานะครับเป็นยาวมาเลยแล้วก็กลมลงมาเลย นะครับกลมเรียวลงมาเลยอันนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้เหมือนกัน ดีเหมือนกันนะครับแบบนั้นเนาะ นะแต่เนี่ยก็คือผมว่าตัวเนี้ยที่สุดแล้ว นะครับทั้งปากบางนะครับทั้งตัวนี้นูนลงมาแล้วก็ มาเป็นร่องแบบนี้แบ่งออกมาเหมือนมันเป็นชั้นนะครับ นะครอบคลุมลงมาปุ๊บแล้วก็แบ่ง ลงมาอีกนะครับผมว่าตัวนี้แหละที่ทำให้ ปากนกนั้นมันบางนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ นูนยาวมาเลยเหมือนเรือดำน้ำคือมันจะหนาพวกนั้นนะครับมันจะโค้งหนาลงมาแต่อันนี้คือมันจะโค้งมานิดเดียวแล้วมันก็มาแบ่งอีกครับเหมือนเราเหล็กไปเคาะเนาะจากหน้าหนาก็ไปเคาะให้มันบางลงอีก นะครับอันนี้คือ ผมว่าควรจับเลยครับพี่น้องครับ นะไม่พลาดผมว่าไม่พลาด ท่านลองไปดูนกเฉลยของท่านนะ และทิ้งท้ายแล้วกันนะครับสำหรับ นกที่เป็นนกตระกูลที่เป็นแบบ หูเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับบางท่านก็จะเรียกว่าหูช้างนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเหมือนพัดนะครับเหมือนพัดเหมือนหูช้างนั่นแหละเอาง่ายๆ นะครับ และ หลายค่ายมี นะครับแต่ลักษณะนี้ผมว่า มีที่ผมที่เดียวคือตอนนี้ก็คือเจ้าห้วยยางนี้นะครับไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าจะเป็นยังไงคือเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า นะครับเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า นะครับส่วนมากมันจะเป็นกลมเป็นเหมือนหูช้างเป็นกลมๆพัดวีมาอย่างเงี้ยนะครับนะมันจะขึ้นอันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับสำหรับหูช้างเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญคือผมจะพูดวันนี้ก็คือ นกที่มีลักษณะแบบนี้นะครับคือผมว่านะ ถ้าท่านเจอแบบนี้นะสมมติว่าท่านจะแบ่งผมไปอาจารย์ดูนะ นกตัวนี้ผมเนี่ยลักษณะพิเศษนะอาจารย์ไม่ใช่หูช้างธรรมดา นะครับเป็นหูช้างที่แบบว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะหายาก นะครับท่านอาจจะแบ่งผมไปในราคาที่แบบว่าแรงกว่าหูช้างธรรมดาแน่นอน นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงไหนครับ ผมมาวิเคราะห์นะครับคือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นหูช้างหรือว่าเป็นหูที่เป็นแบบเนี่ยสี่เหลี่ยมเงี้ย ผมว่านะมันไม่ได้เป็นตลอดครับพี่น้องครับ นะมันไม่ได้เป็นตลอดมันจะมียุบลงไปเป็นปกติ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็ยุบลงไป นะครับเนี่ย ทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้เพราะว่าบางท่านแบ่งผมไปใช่ไหมอาจารย์เนี่ยตัวนี้ผมแบ่งไป10ใบเทาสมมุตินะครับแต่พอไปอยู่กับอาจารย์ท่านอื่นแบ่งไปแล้วอาจารย์ทำไมมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ นะครับแล้วมันขึ้นขึ้นให้หายอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมมันไม่เป็นตลอดนะครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอว่านกลักษณะเนี้ย นะครับมันก็จะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ก็เหมือนกับนกอกร่อง นะครับนกอกร่องที่ เป็นแบบว่าขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง นะครับช่วงจังหวะที่มันทำก็ขึ้นเป็นร่องสวยนะครับตั้งแต่คางลงไปนู่นจนถึง ระหว่างขาจนไปถึงตูดเลยก็มีบางตัว นะครับแต่มันจะทำไม่ทำนั้นผมว่าอยู่ที่นกมากกว่า นะอันนี้คือมาเล่าให้ฟังว่าบางคนแบ่งไปแล้วนกอกร่องนะอาจจะ3ใบเทาอะไรก็แล้วแต่30ใบเทาอะไรประมาณเนี้ย นะครับหรือ10ใบเทาหรือ20ใบเทาอย่างเงี้ย นะครับไปอยู่แล้วมันไม่เป็นนะครับ ท่านก็จะโมโหกันอีกนะครับอันนี้ผม มาอธิบายให้พวกท่านเข้าใจระหว่างคนสองคนในการแบ่งนกกันไป นะครับฉะนั้นแล้ว อันนี้เป็นสาระเสริมนะครับมันสามารถที่จะ นูนขึ้นมาได้ให้เราเห็นแล้วก็ยุบลงไปแบบเรียบ เหมือนนกปกติทั่วไป นะครับเนาะอันนี้เสริมเข้าไปแต่ที่สำคัญวันนี้ก็คือเรื่อง การดูปากนก นะถ้าแบบนี้จับนี่ ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์มากๆเลยที่จะ ได้ทำนกต่อนะครับได้ทำนกต่อเลยนะครับสามารถที่จะเลือกได้เลยนะ ลองดูนะครับผมลองดูนะแต่ที่3ข้อแรก นะครับที่ผมนำมาก็คือไม่ผ่านก็คือเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำนี่อย่าไปเอาเลยครับพี่น้องครับ นะเนี่ยไม่เอาไม่เอาเหมือนเอายางมะตอยมาแปะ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 กัน นะครับ <laughs> เหมือนจะหักอยู่เรื่อยนี่แหละ2ก็คือปากรูปมันไม่รับกัน นะครับแถมเป็นนกปาก หนักด้วยพวกเนี้ยถ้าปากบนแบนๆเนี่ยนะครับปากล่าง นูนๆนี่ ผมว่านกพวกนี้นกปากหนัก นะครับไม่ต้องไปนั่นมากมายแต่เขาไม่ได้ว่าไม่เป็นต่อนะมันอาจจะต้องทนนิดนึงนกปากหนัก นะครับแล้วอันที่3นี้เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยแต่ผมว่ามันมีส่วนในการที่แบบว่าปากมันไม่มันวาวนะครับเนาะโอเคครับ3ข้อ ที่ผมมาให้วันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็การเลือกดูปากนกว่าควรจับแบบไหนดีที่สุดสำหรับผมนะครับเนาะก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูเพราะว่าสูตรผมนี่มันก็เป็นสูตรของผมที่ผมคิดวิเคราะห์ขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับนกของท่านหรือไปเปรียบเทียบกับตำราเล่มอื่นกับปรมาจารย์อย่างอื่นก็ได้นะครับเอามาเทียบกันแล้วมาสรุปผลร่วมกันนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกแค่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ